Catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฉันต้องไปเมืองเบวิลนะ โอเค ไปเมืองเบวิลดีกว่า เก็บของก่อนแล้วกัน ชึบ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 โอเค เก็บเสร็จละ บายนะบ้านที่แสนที่รัก บ้านไม่ใช่แฟน เรียกรถก่อน คันนี้แล้วกัน สนามบินอยู่นี่ โอเค อืม ให้ขับลงไปเลยเหรอ ไม่ใช่ ต้องขับ เอ่อ ลงถนน มันชี้ให้ขับลงไปเลย อืม สนามบิน อยู่ข้างหน้าไง เอารถจอดไว้นี่แหละ อืม โอเค ทางเข้าตรงนู้น โอ้ เอากระเป๋าก่อน
Ladies and gentlemen, we are now boarding all passengers traveling on flight T A one oh one. Please have your boarding passes ready for boarding.
อืม โอเค หาไม่กระเป๋าไม่เจอก็อย่างนี้แหละ ขึ้นไปเลย นี่เหรอ โอเค เข้าไปเลย เออ ต้องมีบัตรก่อนเลย โอเค เดี๋ยวหยิบบัตรก่อน บัตรอยู่ไหนนะ นี่ไงบัตร บัตร เบวิล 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 เอา บิน เอ๊ะ ได้ทางอะไรเนี่ย ขึ้นสนามบินตรงไหนเนี่ย รอเครื่องบินอีก โอ้ย นานจังเลยเครื่องบิน รอตรงนี้แหละ ถึงเมืองเบวิลแล้วสินะ ผู้โดยสารทุกท่าน โปรดทราบตอนนี้ถึงเมืองเบวิลแล้วค่ะ ลงเลย โอ้เมืองเบวิล บอกว่าสวยนักสวยหนารู้สิสวยจริงหรือเปล่า โอ้เห็นตรงนั้นก็สวยแล้ว อืม มันฉันเช่ารถไว้นะรถฉันอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ อะไรเนี่ย คันใหม่ก็ได้ โอเค รถขับบนน้ำได้ ไป บ้านอยู่หลังแถวนี้แหละ ฉันสมัครเลยก็ถึง ไงเจอแล้วถึงบ้านละ เปิดดูวะ จอดรถละ เออ โอเคคือจอดรถแล้ว อืมโอ้บ้านสวยนี่นะบ้านบ้านที่ฉันเช่าไว้ โอ้โห โอ้ my god บนสิ โอ้ มีห้องออกกำลังกาย บึดจะบึดดีกว่า บึดบึดบึดจะบึด บึดจะบึด บึดบึดบึด เฮ้ย เหนื่อย ว้าว สวยงาม อารามตา คืออะไรเนี่ย อ๋อ โอ้โห ออกข้างนอกได้อย่างนี้เลยแล้วก็อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ มีประตูนี่ คืออะไร ห้องซาวน่า มีชั้นสามอีก โอ้ ห้องนี้คือห้องอะไร ห้องนอนอีกแล้วเหรอ ห้องห้องแต่งแต่งเสื้อผ้า ห้องอาบน้ำ ห้องนอนเด็ก เออ มีแผ่นโซลาร์เซลล์ด้วย สุดยอด กล้องวงจรปิด โอ้โห ชั้นนี้ปลูกต้นไม้ ชั้นดาดฟ้าเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวฉันนอนแล้วไปทำงานก่อน ทำงาน บ่าย บ่าย บ่ายสองห้าสิบเหรอ โอเค ให้เวลานอน ประมาณ ไฟ ไฟตรงไหนเปิดอยู่เนี่ย ปิดไฟ อ๋อ ด้านเดียวกัน <laughs> นอนดีกว่า เดี๋ยวบ่ายสองสี่สิบต้องออกไปแต่งตัว เออเดี๋ยวฉันไปทำ เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนดีกว่า อาบน้ำ โอ้ยไปงานสายแน่นอน อาบน้ำอาบน้ำ เสร็จละ แต่งเสื้อผ้า เสร็จแล้ว ลงมาข้างล่าง ข้างล่างอีก เดี๋ยวเอารถคันใหม่ดีกว่า โอ้โอ้แรงแรงแรง ว่าตกน้ำ ที่ทำงานอยู่ไหนนะทำงานทำงาน ทำงานอยู่ไหนโอ้ยชน ร้านเบอร์ไม่ใช่ห้าง ห้างอยู่ไหนนะ อ๋อเหมือนฉันจำมัน ห้างนี่อยู่แถวนี้แหละ นี่เหรอ นี่ห้างเหรอ ไม่ใช่แหละห้าง โอ้ ไม่กอดอ่ะ อู้ ขายกระเป๋า งานที่ฉันต้องทำอยู่ไหนนะ โอ้ ทางขึ้นทางไหนเนี่ย โอเค ร้านกาแฟงั้นเหรอ โอเคได้เลย ทำกาแฟไงนะ อ๋อ กินเองสักแล้ว ลูกค้ามาแล้ว สวัสดีครับ ต้องการอะไรครับ เอากาแฟใช่ไหมครับ โอเคครับ เอาไปครับ โอ้โห ไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ มีลูกค้าแค่คนเดียว ฉันร้านปิดแล้วด้วย โอเค เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อน บ้าน เข้ารวมอะไรเล่นน้ำดีกว่า จิ๋วสนุกเหลือเกิน อืมกล้องวงจรปิดวันดี ไหนดูกล้องวงจรปิดซิโอ้โห อุ้ย ตู้เซฟอยู่ไหนอะ ไม่ต้องสนใจตู้เซฟ มีเบาะลอยน้ำด้วย ได้สบาย นี่ไงตู้เซฟ อืมจัดปาร์ตี้ดีกว่า ปาร์ตี้ โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละ บาย
Summer.